สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับผมซันนะครับ Navadety Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผม วันนี้ก็จะกลับมาคอนเทนต์ป้ายยากับแบรนด์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับแบรนด์ Piaget นะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะก็แอบมีคนเรียกร้องมาตอนที่ผมทำตัวChopard เนาะเพราะว่าก็แทบจะเหมือนจะเหลือบ้านสุดท้ายที่อยู่ในห้างต่างๆเนาะก็แบรนด์ Piaget นะครับผมจริงๆก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว Richemont เนาะก็มี Cartier มี Van Cleef แต่ว่าเหมือนน้องจะมีคนคิดถึงน้องที่สุดทำไมก็ไม่รู้นะครับผมแต่เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมผมก็คิดกันเหมือนกัน ก็จริงๆแบรนด์ Piaget เนี่ยหลักๆ แล้วว่าเหมือน คนทั่วไปอาจจะ รู้สึกอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแบรนด์นาฬิกาหรือเปล่า เพราะเหมือนเขาค่อนข้างที่จะโฆษณานาฬิกาเยอะนาฬิกาที่บาง นาฬิกาที่ฝังเพชรเยอะๆอะไรแบบนี้เนาะซึ่งจริงๆอ่ะจะบอกว่าเมื่อก่อน Piaget อ่ะเคยทำนาฬิกาที่บางสุดในโลก แล้วก็โดนน้องOcto Finissimo Tourbillon ถล่มสถิติไปเมื่อปี 2018 นะครับผมอ่ะอันนี้บอกบอกเฉยๆไม่รู้บอกทำไม ก็ เดี๋ยวจะเริ่มจากคอลเลคชันจิวเวลรี่เนาะจริงๆอ่ะในฝั่งของจิวเวลรี่อ่ะเขาก็จะมีคอลเลคชันค่อนข้างน้อยมากๆ จริงๆอ่ะตัวที่เหมือนเป็นตัวสร้างชื่อของเขาอ่ะ จะเป็นแก๊งที่เรียกว่าเป็น procession หรือว่าแบบ procession ในภาษาฝรั่งเศสเนาะซึ่ง แก๊ง procession ตัวเนี้ยจุดเด่นก็คือมันจะมี part ที่มันขยับได้ ก็อย่างเช่นแหวน เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูเพราะว่าส่วนตัวไม่ชอบก็เลยไม่ได้ขอเขาลองเยอะมากมาย แต่จะแนะนำให้ดูเฉยๆ ส่วนพวกแหวนอะไรเงี้ยก็จะมี part ที่ขยับได้ ไม่ว่าจะเป็นแหวน เป็นสร้อยคอเป็นต่างหูทุกอย่างขยับได้หมดเลยเออซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยมีเอกลักษณ์อะไรโดดเด่นขนาดนั้น อาจจะมีการเติมหินสีอะไรเข้าไปต่างๆนานา แต่ก็รู้สึกว่า เฉยๆอยู่ดีอะไรเงี้ย จริงๆ ในอดีตอะผมเคยชอบกำไลข้อมือเขาตัวหนึ่งเนาะที่อยู่ใน Collection Procession ตัวบาง ซึ่งราคาเริ่มต้นโอเค ประมาณ 60,000 กว่าบาทก็คือตัวนี้เนาะก็จะอยู่ในทองล้วนเออแต่ถ้ามีหินก็อาจจะราคาเพิ่มขึ้นลดลงอะไรเงี้ยแล้วแต่ชนิดของหิน แต่จนกระทั่งผมอะมารู้จักว่าของแบรนด์ Tiffany Co อะมันมีตัวฮาร์ดแวร์ที่แบบ 50,000 กว่าบาทอะผมก็รู้สึกว่า Piaget สู้ไม่ได้แล้วก็เลยแบบช่างมันอะไรเงี้ยเออแต่ว่าจริงๆใน Procession อะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือตัวต่างหูตัวนี้นะ แต่ว่า ส่วนตัวรู้สึกว่าราคามันแอบสูงอะราคาแบบ 130,000 บาท เหตุผลที่สูงเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเพชรแล้วมันก็หมุนได้อะไรเงี้ย แต่130,000อะเราได้ต่างหูดีๆ แบบจากบ้านอื่นได้มากมาย อย่างเช่นแบบซื้อ Van Cleef ตัว Vintage Alhambra ตัวนี้แบบ 121,000 บาทเองอะไรเงี้ย แต่ว่าตัว Procession ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ คือจริงๆอะผมชอบต่างหูแหละ ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันมีความน่าสนใจ แล้วก็statement ดีใหญ่โตอะไรเงี้ย ก็ดูจากรูปได้เนาะ แต่อันเนี้ยช่างมัน Procession ใช่ไหม เราอยากจะโฟกัสที่คอลเลกชันที่ผมรักมากๆอยู่2คอลเลกชันก็คือคอลเลกชัน Sunlight ก็ตามชื่อเลยครับ Sunlight พระอาทิตย์ จริง ๆ อันเนี้ย มี soft spot ค่อนข้างมาก เพราะว่าผมอะชื่อซันใช่ไหมเกิดวันอาทิตย์ เออ พอบ้านเนี้ยมีคอลเลคชันที่เกี่ยวกับพระอาทิตย์แบบจริงๆจังๆอะผมก็รู้สึกว่าแบบมันน่าสนใจ เราก็ไปลองดูจริงๆอะตัวที่ผมชอบนะ จะมีอยู่ 2 ตัว ก็คือตัวสร้อยคอตัวนี้ ซึ่งสร้อยคอตัวเนี้ยเอาจริงๆมันค่อนข้างเล็กนะ แต่ส่วนตัวผมอะรู้สึกว่าสร้อยคอเล็กๆอะมันค่อนข้างใส่ง่าย เพราะว่าสร้อยคอเป็นสิ่งที่ผมอะไม่อยากลงทุนที่สุดแล้ว เนื่องจากว่าแบบเวลาเราแต่งตัวเสร็จอะไรเงี้ย จะเป็นชิ้นแรกที่เราจะถอดมันออกไปก่อนอะไรเงี้ย เหมือนมันแบบเข้ากับชุดยากที่สุดก็คือสร้อยคอถูกปะอย่างวันเนี้ยผมก็ไม่ใส่สร้อยคอรู้สึกว่าแบบเออเสื้อมันมีโลโก้มันมีลายอะไรแล้วเนาะ ก็ถอดสร้อยคอออกอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างดี เออ จะบอกว่าแบรนด์ Piaget อะทุกชิ้นในร้านที่เป็นจิวเวลรี่นะลด 10%จากราคาตั้ง ซึ่งราคาตั้งอ่ะก็แทบจะเท่ากับในเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราได้ลดเพิ่มอีก 10%ทุกชิ้นตลอดไป ในขณะที่บ้านอื่นขึ้นราคา บ้านนี้ลดราคาให้ตลอดเวลา ก็ไปช่วยดูเขาหน่อยแล้วกันเนาะ ก็ตัวกลับมาที่สร้อยพระอาทิตย์ต่อ ตัวนี้ผมมารู้สึกว่ามีความน่ารัก มีความคุ้ม แล้วก็เป็นการใช้ motif รูปพระอาทิตย์ที่ค่อนข้างฉลาด เพราะว่าเขาใช้แค่ครึ่งวงแรก แล้วก็เป็นแบบเป็น sunlight คือเป็นแฉกของพระอาทิตย์ แล้วก็ฝังเพชรหมดเลย ซึ่งตัวนี้ราคาค่อนข้างดีมากๆเลย เพราะว่าราคาตั้งของน้องก่อนลด 10%อ่ะ 83,000 พอลดมาก็เหลือประมาณแบบ 75,000 อะไรเงี้ย ซึ่ง 75,000 ในการที่เราจะซื้อสร้อย 75,000 จากบ้านอื่นแล้วมีเพชรเยอะขนาดนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ เออ ถึงจะขนาดมันเล็กก็ตามมันเนาะ เพราะว่า 75,000 เอาจริงๆ อย่างเช่นบ้าน Van Cleef อะไรเงี้ยสร้อย Frivole ก็ 60,000 ไปแล้ว ถูกปะเออ อย่างถ้าบ้าน Cartier 70,000 ประมาณ 75,000 จะได้เป็นสร้อย Clash ตัวเล็กก็ตัวนี้ เออ ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูกัน เพราะว่าคอลเลคชันนี้น่ารักมาก แล้วก็นอกเหนือจากสร้อยคอที่ผมชอบจริงๆ ชิ้นหนึ่งก็คือต่างหูใช่ไหมเป็นคนชอบต่างหู ซึ่งต่างหูตัว Sunlight ตัวนี้คือทำออกมาดีไซน์ฉลาดมากๆเลย ก็คือมันจะเป็นเพชรเม็ดหนึ่งเป็นเพชรเม็ดเดี่ยว ซึ่งเราสามารถถอดตัวแจ็คเก็ตข้างล่างแล้วใส่เป็นต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมีเหมือนเป็นแฉกพระอาทิตย์ออกมาจากหูเว้ยคือแบบปังมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ต่างหูอย่างที่เคยบอกเป็น category ที่ราคาสูงที่สุดเพราะว่ามันต้องมีสองข้างใช่ปะฉะนั้นตัวนี้ราคาก่อนลดเข้าใจว่าประมาณ 212,000 บาทพอลด 10%ไปก็ประมาณ 200,000 บาท ก็ยังแอบรู้สึกว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะซื้อน้องตอนนี้อยู่ดี เพราะว่าถ้าเรามีเงิน 200,000นะบ้านอื่นมีของที่น่าซื้อควรจะเก็บก่อนค่อนข้างเยอะอยู่ดี แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักกันว่าแบบเออมันปังมากอะไรเงี้ย ส่วนตัวอื่นในคอลเลกชันของ Sunlight อ่ะมันจะมีความเยอะๆงงๆอ่ะเดี๋ยวลองแปะให้ดูแบบเป็น sequence แล้วกันเนาะแล้วก็เฉยๆอะไรเงี้ยจริงๆแอบไปดูสร้อยคอตัวหนึ่งที่แบบประดับโอปอลไว้ตรงกลางอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบไม่อินกับโอปอลมากเลยอ่ะโอปอลมันเหมือนของเล่นเด็กอ่ะอธิบายไม่ถูกเออประมาณนั้น ทีนี้คอลเลกชันอีกคอลเลกชันหนึ่งที่ผมรักมาก เนื่องจากว่าผมเป็นคนชอบดอกกุหลาบใช่ปะแล้วก็บ้าน Piaget อ่ะเขาอ่ะมีคอลเลกชันที่เป็น rose เลย ซึ่งจริงๆอ่ะอย่างที่เคยอธิบายให้ฟังว่าในแบรนด์จิวเวลรี่หลายๆบ้านอ่ะก็จะมีดอกไม้เป็นของตัวเองเนาะอย่างเช่น Cartier ก็จะมีดอกกล้วยไม้เออของ Van Cleef นี่ดอกไม้เยอะไปหมดเลย แต่ว่าตัวที่แบบเข้าถึงง่ายก็คือตัว Frivole เนาะส่วนของ Bulgari ก็จะมีเป็น Fiorever ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ของ Piaget ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ซึ่งกุหลาบงานเขาอะของ Piaget งานดีมากแบบมากๆละเอียดมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แหวนที่เป็นดอกกุหลาบอะสวยมากแล้วก็ประดับเพชรตรงกลาง เข้าใจว่าเพชรน่าจะประมาณ 5 หรือ 10 ตังค์เดี๋ยวผมลอง insert รูปจากเว็บไซต์ให้ดูเนาะราคาดีมากประมาณว่าแบบหลังหักส่วนลดน่าจะ 60,000 บาทอะไรเงี้ยที่อยู่ใน rose gold เนาะส่วนตัวที่เป็น full pave อะเห็นราคาแล้วแอบตกใจ เพราะว่าตัว full pave อะประมาณแบบ100,000หรือ120,000อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง เพชรเยอะขนาดนี้แล้วงานดีแล้วฝังเป็นกุหลาบขนาดนี้บ้านอื่นก็ไม่น่าจะให้ได้เหมือนกัน <laughs> เอออยากให้ทุกคนไปทาบดูอะไรเงี้ยแต่ ปัญหาใหญ่สุดของแบรนด์จิวเวลรี่ที่ขออนุญาตพูดว่าไม่ดังในไทยยกตัวอย่างเช่น Chopard Piaget Mikimoto อะไรเงี้ยคือเรื่องของไซส์คือไซส์เนี่ยค่อนข้างจะสั่งยากแล้วก็รอนาน แล้วก็แบบชอบไม่มีไซส์เพราะว่า เขา เหมือนคนทั่วไป ไม่ใช่แบบทุกเพศทุกวัยที่จะเข้าไปซื้อของเขาอะเขาก็จะเก็บไซส์ default ของแบบผู้หญิงไทยแบบ 52 อะไรเงี้ยไว้เยอะมากกว่า แต่ถ้าชอบจริงๆก็สามารถสั่งได้ก็แบบเผื่อเขาหามาจากประเทศรอบๆข้างได้อย่างเงี้ยเนาะ เออแล้วก็ต่อไปต่างหูอีกแล้ว เป็นคนชอบต่างหูมาก ก็ต่างหูของดอกกุหลาบเนี่ยของเวอร์ชันเอของคอลเลกชันกุหลาบเนี่ยก็ดีมาก จะมีตัวหนึ่งที่มันเป็น rose gold ทั้งหมดเลย แล้วก็มีเพชรตรงกลาง 2 อันอะถือว่าเป็นต่างหูสตั๊ดที่ค่อนข้างดูเรียบร้อย แล้วก็ใช้งานได้ทุกวันชับดีจริงๆ สามารถแบบไปไหนก็ได้ดูสุภาพ แล้วก็มี craftsmanship ที่แบบเท่มากๆ เออ แล้วก็มีเพชรวิงวิงด้วยเนาะ ตัวนี้เข้าใจว่าราคาน่าจะแบบ 7-8 หมื่นเหมือนกันอะเออ ซึ่งถือว่า เป็นต่างหูที่ประดับเพชรและ craftsmanship ที่ดีจากแบรนด์ชั้นนำที่ราคาดีมากๆ แล้วก็ยังใส่ง่ายมากๆจริงๆ ตัวนี้ แต่ถ้าคนไหนมีงบมากขึ้นเนี่ย ก็อยากจะให้ลองดูตัวที่เป็น full pave เนาะ ก็คือ จะเป็น white gold แล้วก็ฝังเพชรทั้งหมดเลย อันนี้คือปังที่สุด คือบางคนอาจจะชอบต่างหูเพชรเม็ดใหญ่ใช่ปะซึ่งมันก็มีความดีของมันไป แต่ว่าต่างหูที่เพชรฝังอะเวลาโดนแสงอะมันจะเล่นแสงแบบโหดร้ายกว่ามากๆ แล้วตัวนี้ราคาประมาณ 200,000 บาท ก็จริงๆถือว่าเป็นสินค้าที่ราคาสมเหตุสมผลละกันสำหรับโลกของ fine jewel เนาะ เออ ก็จริงๆ Piaget อะพูดตามตรงชิ้นที่ผมคลิกอะมีค่อนข้างน้อย ก็ประมาณนี้จริงๆ เออ ก็สำหรับใครที่สนใจเนาะ ก็ไปลองดูไปลองทาบได้ที่ร้าน Piaget ก็อยู่ข้างๆ Cartier ที่สยามพารากอนเนาะ ก็จะอยู่ถึงก่อนบ้าน Chopard นะครับผม ก็พนักงานทุกคนน้องๆทุกคน พี่ๆทุกคนน่ารักมากๆยินดีให้บริการ แล้วก็ที่สำคัญ Piaget Chopard Mikimoto นะครับผมปิดทุ่มหนึ่งฉะนั้นน่ะถ้าอยากไปดูให้รีบไปนะครับผมไม่งั้นจะไม่ทันแล้วก็จะหงุดหงิด ก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมป้ายยากันแค่นี้จริงๆ ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ